บริเวณที่เรามาที่นี่นะครับเขาเรียกว่าเขาอังคาร แล้วก็มีวัด ซึ่งสร้างมานมนานเก่าแก่
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่วงรายการตามรอยอารยธรรม วัดเขาพระอังคาร ศาสนสถานที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหลังผมนี้ คือศาสนสถานเขาพระอังคาร ซึ่งมีรูปแบบการสร้างที่สวยงามแปลกตาและมีแห่งเดียวในประเทศไทยครับอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมวัดเขาพระอังคาร พบความงดงามอลังการของอุโบสถปรางสามยอดชมวิวทิวทัศน์อันงดงาม และสูดอากาศบริสุทธิ์บนยอดเขาพระอังคาร หากว่าท่าน กำลังแสวงหาสถานที่สงบร่มเย็นเป็นที่พักผ่อนทั้งกายและใจ วัดเขาพระอังคารแห่งนี้ น่าจะเป็นสถานที่แรกที่ท่านเลือก ก่อนที่จะเข้ามากราบนมัสการหรือเยี่ยมชมวัดเขาพระอังคาร รายการตามรอยอารยธรรม ขอนำท่าน ไปรู้จักกับตำนานและความเป็นมาของวัดเขาพระอังคารกันก่อน เขาพระอังคารคือตำนานแห่งภูเขาไฟในอดีตซึ่งปัจจุบันนี้เรื่องราวแห่งตำนานภูเขาไฟกำลังจะถูกลบเลือนไปจากความทรงจำเนื่องจากฤดูกาลแห่งธรรมชาติที่โหมกระหน่ำปีแล้วปีเล่า จนทำให้ร่องรอยการระเบิดของภูเขาไฟแห่งภูอังคารนี้ ได้เปลี่ยนสภาพไปโดยสิ้นเชิง แต่ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ คือก้อนหินบนยอดเขาพระอังคาร จะเป็นหินที่มีรูพรุนของฟองอากาศและการเผาไหม้จากความร้อนของภูเขาไฟที่รอการประทุ นอกจากนี้ยังมีร่องรอยของลาวาไหลผ่านก้อนหินให้เป็นคราบตะกอนจับตามก้อนหินน้อยใหญ่ จากหลักฐานดังกล่าว เรามักจะพบก้อนหินแห่งภูอังคารซึ่งมีอยู่ทั่วไปบนภูเขาแห่งนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะสันนิษฐานได้อีกว่า ปล่องภูเขาไฟแห่งนี้ไม่ได้มีเฉพาะปล่องเดียวเท่านั้นแต่อาจจะมีมากกว่า 2-3 ปล่องก็เป็นได้ ความแข็งแกร่งของขุนเขาคีรี ที่มีอานุภาพความร้อนและอำนาจแห่งความเร้นลับที่มนุษย์ยุคโบราณผู้นับถือหรือบูชาไฟ ต่างก็มาศึกษาและปฏิบัติตามความเชื่อของลัทธิตน และต่อมาสิ่งเหล่านี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของอดีตให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้าถึงการระเบิดและการดับของภูเขาไฟ ที่กลายเป็นตำนานไปในที่สุด ภูเขาพระอังคารเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วอยู่ตรงข้ามทางด้านทิศตะวันตกของเขาพนมรุ้งระยะทางประมาณ15 กิโลเมตร ระยะทางห่างจากถนนโชคชัยเดชอุดม9 กิโลเมตรห่างจากอำเภอนางรอง15 กิโลเมตร อยู่ในเขตตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ จะมีใครบ้างสักกี่คนที่รู้จักวัดเขาพระอังคารแห่งนี้ เดิมที เขาพระอังคารแห่งนี้มีชื่อว่าภูลอย มีรูปร่างลักษณะคล้ายพญาอินทรี ส่วนเขาหลุบ อยู่ทางด้านทิศใต้คือตำบลถาวรในปัจจุบัน ส่วนลำตัว เป็นที่ประดิษฐานโบราณวัตถุ มีปีกขวาเป็นเนินเขา ยื่นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือคือบ้านสวายสอ และด้านทิศตะวันตกติดเยื้องบ้านกุตาสา ส่วนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับบ้านเจริญสุข ซึ่งตามตำนานลายแทงแห่งพระธาตุพนม ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อปีพ.ศ. 8 ได้มีพญาทั้งห้า ได้นำพระอุรังคธาตุของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปบรรจุไว้ที่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนม โดยมีพระมหากัสสปะ ได้นำพระภิกษุจำนวน500 องค์อีกพวกหนึ่งได้นำพระอังคารธาตุของพระอรหันต์มาประดิษฐานไว้บนภูลอย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ภูลอยแห่งนี้จึงมีผู้ขนานนามว่า ภูอังคารจวบจนปัจจุบันนี้ วัดเขาพระอังคารเป็นศาสนสถานและโบราณวัตถุอันล้ำค่า มีใบเสมา8คู่ตั้งอยู่ทั้ง8ทิศอย่างองอาจ มีรอยพระพุทธบาทจำลองปรากฏชัด สันนิษฐานว่าโบราณวัตถุเหล่านี้น่าจะสร้างในยุคเดียวกับปราสาทหินพนมรุ้ง
เจริญพรท่าน สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านทั้งหลาย อาตมาภาพในนาม เจ้าอาวาสเขาพระอังคาร วันนี้ จะ นำญาติโยมทั้งหลายไป เยี่ยมชมวัดเขาพระอังคาร ตั้งแต่อาตมาได้ขึ้นมาจำพรรษาอยู่ คือได้สารงานต่อจาก อาจารย์ปัญญาที่ท่านสัญจรไปอยู่ที่อื่น วัดเขาพระอังคารแห่งนี้เป็นวัด เก่าแก่วัดโบราณ แต่ ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนัก